สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ผมมีบ้านสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นบ้านแห่งประวัติศาสตร์ ของอดีตนายกรัฐมนตรีครับ บ้านที่ยังคงอยู่ในจิตวิญญาณของ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหรือรู้จักกันในนามของบ้านซอยสวนพลู อยู่ถนนสาทรใต้กรุงเทพมหานคร เป็นบ้านเรือนไทยห้าหลัง บนพื้นที่ห้าไร่ ปัจจุบันขึ้นเป็นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ประเภทบ้านบุคคลสำคัญ ก่อนโน้นค่าเข้าชม ท่านละ ห้าสิบ บาท ก็มาติดตามชมนะครับ เดิมทีบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพลตำรวจตรีพระพินิจชนคดี สามีของหม่อมราชวงศ์หญิงบุญรักษ์พิชนคดี เป็นพี่สาวของ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช และหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชซึ่งใช้เป็นที่อยู่ของพี่น้องในราชสกุลปราโมช จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองก็จะมีเหตุการณ์ที่ตามมามากมาย ผมขออนุญาตไม่เล่าสู่ตรงนี้นะครับ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เข้าอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม และปรับปรุงไปเรื่อยๆเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี จนกระทั่งถึงแก่อนิจยกรรมเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานประเภทบุคคลสำคัญและเปิดเป็น พิพิธภัณฑ์บ้านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช อยู่ในการดูแลของมูลนิธิคึกฤทธิ์แปดสิบ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีข่าวว่าบ้านซอยสวนพลูจะปิดทำการลงแต่ว่าในที่สุดก็สามารถหาข้อสรุป ได้โดยที่ทางมูลนิธิและทายาท ได้เปิดดำเนินการต่อไป ดูสภาพบ้านนะครับท่านผู้ชม ด้านนอกก็จะตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ มีไม้ดอกไม้ประดับ มีน้ำมีสระน้ำ มีบัว มีต้นบอนไซนะครับท่านผู้ชม รอบๆมีความร่มรื่นเป็นศาลาเรือนไทยห้าหลังนะครับท่านผู้ชม ตกแต่งอย่างสวยงามประณีตบรรจง สภาพภายในเองก็ มีการประดับตกแต่งด้วยของมีค่าของเหมือนเป็นวัตถุโบราณ มีลักษณะเป็นบ้านเรือนไทยแบบไทยๆนะครับอยู่ท่ามกลางความเจริญตั้งอยู่บนท่ามกลาง ตึกสูงๆสมัยใหม่นะครับ แต่ความเป็นไทยความเป็นเรือนไทยโบราณก็โดดเด่นสวยงามนะครับ ค่าชมท่านละห้าสิบบาทนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับร้อยแปด Channel จะสรรหาบ้านและที่ดินสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อะไรที่เป็นสาระความรู้อะไรที่เป็นคุณค่าทางจิตใจ เป็นคุณค่าทางองค์ความรู้ของท่านผู้ชมก็จะนำเสนอนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม การกดแชร์จะเป็นการบันทึกวิดีโอ ฉบับนี้ไว้ในช่องของท่านผู้ชมนะครับ เพื่อการดูย้อนหลังเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามและโทรมาถามไทย เป็นกำลังใจที่ดีเรื่อยมา คนทำงานมากมายปัญหา จะฟันฝ่าอุปสรรคใหญ่น้อย ร้อยแปด Channel หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม